กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีท่านผู้ชมหมดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็บ่าวไก่กำลังกล่อมออโต้นอนพี่น้อง หากะตื่นออกมานี่หาอยากนอนอีกแล้ว <coughs> มื้อนี้ก็เฮาได้ลงมานอนอยู่พี้พี่น้อง เพราะว่าอันปู่เพิ่นเอาหลานเบิดมื้อ แล้วย่านเพิ่นเมื่อยก็ได้ลงมาเอาซอยเพิ่น
นี่ซึมๆ
โอ้ย ยอด <laughs> เจ้านี่เนาะ ท้าวอันนี้นะ ขี้ดื้อขนาดพี่น้องเอ้ย ปู่ก็จนเจ็บเส้นนำ นั่น เว้าบ่แพง บ่ได้เว้าใส่เจ้าลูก แม่เว้าใส่ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ขี้ดื้อเนาะ มีหมอดลงนะลูก หมอดลง หมอดก่อนโทรทัศน์นะ จ่มอีก จ่มหาย่าบ่
แล้วโทรหาย่าเมื่อกี้เลยเหรอ
ออโต้ก็คิดฮอดย่า จ่มหาย่าบ่จัก
แนมหาย่าโห
สิมาอัน เมื่อกี้นี่ก็ได้โทรหาอันบ่าวมง แล้วก็อานางพี่น้อง เพิ่นได้โทรมาเนาะ ก็เฮาก็ได้ประสมสายกันพี่น้องจ้า บ่าวมงเพิ่นก็เป็นห่วงลูก
กินนมแหละ
แล้วก็คิดฮอดลูกเนาะ
ยังกินผ่านสายยังก็เพิ่น สายยางก็
กินทางปาก กินทางปาก แต่ว่าก็กินทางปากมันแหละ หากต่าง แต่ว่ากินนั่น กินผ่านท่อพี่น้องเอ้ย กินผ่านสายยางเนาะ
เอาให้สโลมนะ
เพราะว่ามันเป็นอะไรคือว่าให้กินผ่านสายยาง หรือว่ากินใส่เต้าแล้วย่านมันเปื้อน มันอักเสบบ่เนาะ มาสิมาอัปเดตอาการอันสงกรานต์พี่น้องเอ้ย ชื่อก็คือสิได้เปลี่ยนใหม่อีกแล้ว สงกรานต์กะอาการก็ดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นหลายเติบ แล้วก็หนึ่งก็บ่มีไข้แล้ว สงกรานต์นะ อีแม่ว่าเซาไข้แล้ว
เห็นชื่อหนึ่งในคอมเมนต์
แต่ว่ายังอันนั้น แต่ว่าเพิ่นยังอัน ก็ยังได้ใส่ออกซิ แล้วก็ใส่สายยางที่ให้กินทางปากหั้นเด้พี่น้อง แต่ก็ยังอยู่ห้องอันฉุกเฉิน ห้อง ICU อยู่ตอนนี้เนาะ แต่ก็บ่ทันได้ออกจากห้อง ICU แต่ว่าไข้น่ะลดลงแล้ว แล้วก็เพิ่นก็ได้ดูดอันน้ำเปื้อนออกจากกระเพาะพี่น้องเอ้ย
นะโม เออ น้องนะโม
นะโม
ธาตุน้ำตาลก็ลดลงแล้ว
คือหยัง
ตอนนี้ก็ยังแต่อาการทางอันกระเพาะอาหารพี่น้องเอ้ย ยังได้กินทางสายยางอยู่
ชื่อมีไส้บ่
<laughs> สื่อการกับ
พ่อกับแม่เพิ่นก็จนใจสิขาดพู้นแหละ บ่าวโมงผัดผู้อยู่ไกลเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็นทั้งเป็นห่วง ทั้งคิดฮอดลูก เป็นห่วงหมดทุกอย่างเนาะ ผู้ไปเฮ็ดเวียกหาเงินมันก็ ເວົ້າແນວໃດມັນກະໃຈບໍ່ດີເນາະ ມັນກະໝົດກຳລັງໃຈ ມັນກະຄຶດຄ້ອຍຫັ້ນນະ. ພັດລູກພັດມາເປັນແນວນີ້ເນາະ ຫາກຈັກຊິເຮັດແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນເປັນໄປແລ້ວ.
ມີໃຜໄດ້ການເກີດເນາະ.
ບັດມາກະມີແຕ່ຕັ້ງໃຈແລ້ວບັດນີ້ ຕັ້ງໃຈເບິ່ງລູກເບິ່ງເຕົ້າ. ອັນນີ້ກະວ່າເບິ່ງດີແລ້ວໃດ ແຕ່ວ່າມັນແບບວ່າລາວມີອາການຢູ່ແລ້ວຫັ້ນນະ.
ໄກ່ຊິເວົ້າຊະພີ່ນ້ອງ ຄືບາງຄົນກໍຊິບໍ່ກ້າເວົ້າອານາງເນາະ ຕິອານາງເນາະ ເປັນນຳແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລື່ອງຂອງເລື່ອງນະ ເປັນນຳແມ່ເນາະ. ໄກ່ຊິເວົ້າຊະ ໄກ່ໃນຖານະເປັນອ້າຍເນາະ ໄກ່ກະບໍ່ຢາກເວົ້າຫຼາຍເນາະ ແລ້ວມັນກະ
ເກີດຂຶ້ນແລ້ວ
ເພາະວ່າມັນເປັນນຳແມ່ແຫຼະ ແມ່ກິນບໍ່ຄະລຳ ປານນີ້ຄືຊິຖືກແມ່ຕຽງອັນສັ່ງສອນນັ້ນແຫຼະ.
<coughs> ມາກໍຄືຊິໄດ້ຖືກອີກຍົກໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນັ້ນທ່ານໝໍເວົ້າເນາະ ເກີດຈາກຕິດເຊື້ອແຕ່ໃນທ້ອງແມ່ ສົງການນະ.
ກິນເຜັດ ກິນເຄັມ
ກິນເຜັດ ກິນເຄັມ ກິນສົ້ມ. ອັນອາຫານທີ່ຄົນທ້ອງມັກກິນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ ຖ້າໃຜຫັກຫ້າມໃຈບໍ່ໄດ້ກໍກິນເນາະ. <coughs> ແຕ່ອັນດາວເຮືອງຕອນຖືພານະກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ແມ່ນຍ້ອນວ່າອັນຫັກຫ້າມໃຈໄດ້ດອກ ຍ້ອນວ່າໂຕເອງບໍ່ຢາກ ບໍ່ຄຶດຢາກ ເຜັດ ເຄັມ ສົ້ມນີ້ ບໍ່ຄຶດຢາກ. ຕອນນັ້ນຖືພາອໍໂຕ້ນະ ຢາກແຕ່ຈຳພວກນົມ ຈຳພວກຂະໜົມ ຕອນຖືພາອໍໂຕ້ ຢາກຈຳພວກນ້ຳ.
ມັນຈຶ່ງຂາວຫຼໍ່
ອີ່ຫຼີເດ້ເຮີ້ຍ ເຫັນບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ກິນຕຳ ເຈົ້າກໍເຫັນແຕ່ວ່າຕຳສົ້ມນະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຄຶດຢາກໃດ໋.
ຈິ້ມຈໍ
ຈຶ່ງພໍແລ້ວ ມັນຈຶ່ງຫົວໃຫຍ່. ໂອ້ຍ ນອນ ນອນ ໄຫ້ແລ້ວ ໄຫ້ແລ້ວ ແພງກ່ອນຄຳອີ່ແມ່ ນອນ ນອນລູກນອນ. ຫາກະຕື່ນອອກມານີ້ ເອີຍ ຊິຫຼັບຢູ່ບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຊຶມໆຢູ່ເດ້.
ໂອ້ຍ ຊຶມກະໄກວຈົນເມື່ອຍ ໄກວຈົນແຂນຢາກຫັກພຸ້ນແຫຼະ. ອູ້ກະຊິນ້ອຍກວ່າຄົນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຫ້ແລ້ວ ຈົ່ມແລ້ວ ຢາກນອນແລ້ວ ຈົ່ມແລ້ວບາດນີ້. ກ່ອມລູກເພື່ອຊິຫຼັບພີ່ນ້ອງ. ເອົາກວດນົມໃສ່ປາກບໍ່ພໍ່? ເອົາກວດນົມໃສ່ປາກເຮີ້ຍ ແລ້ວຫາແນວຮອງໃຫ້ລູກ. ເອົາງ່າຍເຮີ້ຍ ເອົາງ່າຍ ເອົາງົບ ເອີ ເອີ ງ່າຍ.
ໂອ້ຍ.
ເອີ ເອົາງຽບໄປໄດ້ ລະມັກນອນນັ້ນແຫຼະ. ຊິເອົາອອກ ອັນນີ້ມັນຊິໄດ້ແຂງລູກ ມາລູກມາ ເອົານີ້ອອກ ນອນລູກນະ ນອນລູກນະ ແພງ ແພງ ນອນລູກ ນອນ ນອນ ออโต้ก็ได้ 7 เดือนกับ 6 มื้อพี่น้อง 7 เดือนกับ 6 มื้อ ใกล้ละ ใกล้สิ 8 เดือนละ ยังอีก 2 เดือนก็สิให้กินขนมเลยพี่น้องเอ้ย ว่าอดเอาให้เพิ่นฮอด 9 เดือน 10 เดือนก่อน ว่าจึงสิให้เพิ่นกิน มันจึงสิบ่มีผลกับกระเพาะลำไส้เพิ่น แต่เฮาก็พังไปเบิ่งเนาะ ถ้าเพิ่นกินข้าวดี เฮาก็สิบ่ให้กินขนม ปีหนึ่งพู้นแหละพี่น้องจึงสิให้กิน พังไปเบิ่งก่อน คือบ่นอนลูก เห็นบ่เฮ้ย เมื่อยแฮง ไอ้แบงค์น่ะหลับแล้ว นอกเลยไอ้แบงค์ อันนี้ก็ไปหลิ้นมาเบิดมื้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ลงมานอนนำปู่พี่น้องเอ้ย อีตนเพิ่นเนาะ เพิ่นเมื่อยแฮง เบิดมื้อเบิดเว็นเอาหลานพี่น้องเอ้ย อาการน้องสงกรานต์ก็คือเฮาเว้าน่ะพี่น้องเอ้ย ดีขึ้นในระดับหนึ่งเนาะ แต่ก็ยังบ่ถึงขั้นว่าเซาหั้นนะ ดีขึ้นในระดับหนึ่ง
ก็อุ่นใจหน่อยหนึ่งหั้นนะ
แม่น แต่ก็มั่นใจแล้วว่าบ่ได้เป็นหยัง เพราะว่าอาการเพิ่นน่ะดีขึ้นเรื่อยๆ เนาะ ไข้ก็บ่มีแล้ว แต่ก็เพิ่นก็กินอาหาร เพิ่นก็กินทางสายยางพี่น้อง น่าจะประมาณ 4-5 มื้อพู้นแหละจึงสิได้ออกเนาะ กะว่าเนาะ ประมาณอีก 4-5 มื้อพู้นแหละ ถ้าบ่ 4-5 มื้อก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่น่าจะบ่ต่ำกว่า 4-5 มื้อ ประมาณนี้แหละ เพราะเพิ่นยังอยู่ห้อง ICU ห้องฉุกเฉินอยู่ แม่เตียงก็คิดฮอดลูกชายเพิ่นพี่น้อง คิดฮอดน้องออโต้ เออ พ่อก็ดีใจแล้วนะ ปวดแขนแล้วเนาะ อาบน้ำเด้อเฮ้ย มานั่งกินกระท่อม อาบน้ำเด้อ หยุดแล้ว เปิดใหม่แล้ว มันอยู่ที่ 7 นาที 30 ปลายเนี่ย
ตัดออก ตัวอาบน้ำ ที่นี่มันจะไม่โอน
มื้อนี้ก็ได้ลงมานอนนาโมงพี่น้องจ๋า ส่องน้องอยู่บ่
ส่อง บ่ได้หาย
หลับแล้ว หลับ เพิ่นนอนอะไร เพิ่นนอนอะไรลูก เพิ่นนอนซื่อเลยบ่
หา นอนคอเบี่ยง
เป็นตาซังเยอะ คันเห็นในรูปนี่เป็นอะไร เห็นในรูป
เป็นตา
ว่าดีๆ เป็นตาซัง มันมาเห็นตัวจริงเด้ลูก
ดื้อแฮง
ดื้อแฮง เฮ็ดอะไรลูก ปิ้นหน้าปิ้นหลังบ่ลูก ยั่วก็บ่เซา คือแซมมี่เลยเนาะ แซมมี่กันเนาะ ขี้ดื้อคือกับแซมมี่เลย มื้ออื่นก็เปิดฮ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย นั่งหลิ้นกับแซมมี่อยู่นอก อากาศก็ฮ้อน บ่ได้มานอนนาโมงแต่โดนนะพี่น้อง ตั้งแต่บุญบ้านพู้นแหละ ไผอันนี้นะ ลูกไผนี่ สบายดีปะลุงแล้ว
สบายดีปะลุง
สามีลืมบ่ สามีก็ได้จักปีแล้วลูก อีหล่าได้จักปีแล้ว
10
แม่น 11 ติ สามี รายงานตัว รายงานตัว สามีจักปีแล้ว 11 ปี
11 ปี
น้องแบงค์เด้ น้องแบงค์
9
9 ก็สามีเกิดปีใด ปี 2012
12
แบงค์เด้ แบงค์ 2014 บ่
แม่น
แม่ก็บ่จื่อวันเกิด สามีก็เกิดวันจันทร์พี่น้องจ๋า วันจันทร์เป็นมื้อเดียวเลยกับแม่เฒ่าพี่น้อง ส่วนน้องแบงค์เกิดวันที่ 14 พี่น้อง น้องแบงค์เกิดวันที่ 16 เดือน 12 เนาะ สามีเกิดวันที่ 12 เดือน 8 แม่นบ่
บ่แม่น เออ บ่
แม่นบ่
วันที่ 6 เดือน 8
เอา วันที่ 12 บ่
บ่ อันนั้นของ
เออ แม่นบ่ แม่ก็เป็นบ้าเนาะ แม่ก็ได้ มื้ออื่นก็บ่ฮู้ว่าสิได้เมือเปิดฮ้านหรือบ่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยังดอก มื้อนี้นอนดึกพี่น้องเอ้ย ย้านตื่นสวย แล้วก็อีกอย่างมันก็สิ เพื่อสิเมือฮอดบ้านก็ประมาณ ไล่เลี่ยก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เพื่อสิฮอดปากซ่องเฮาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สามีเบิ่งหนัง ปู่ก็หลับแล้วพี่น้อง ปู่กับเพิ่นก็เอาหลานมาเบิดมื้อเบิดเว็น กี้นี้ก็ได้โทรหาอานางพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่ซ่องบ่าวไก่เด้อพี่น้องเด้อ สงกรานต์ก็ยังใส่สายอิหยังหลายสายเลยเด้อพี่น้อง กินนมก็ให้กินทางสายยางพี่น้อง แล้วก็ยังใส่ออกซิ ยังอยู่ห้อง ICU พี่น้องจ๋า เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอลากับพี่น้องเอ้ย ไปหลับไปนอนก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ๋า สบายดีจ้า